Manchester United are champions again. The trophy stays at Old Trafford for the fourth time in 5 seasons. Ryan Giggs. Still Giggs.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่งาน Red Army Big Match Party ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จัดขึ้นที่ร้าน Dream Chill and Lounge Outdoor นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะจีนปัญญาจิราโรจนเกษมค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เรานะคะจะมาดูบรรยากาศภายหน้าร้านนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง และวันนี้ค่ะเป็นคู่ปะทะระหว่างแมนยูแล้วก็แมนซิตี้นั่นเอง ตอนนี้นะคะก็ อยู่ใน ตอน วงของทางร้านค่ะ ก็กำลังบิวอารมณ์นะคะ ท่านผู้ชมอยู่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ครึ่งแรกอ่ะซึ่งในวันนี้นะคะ สปอนเซอร์หลักของเราค่ะ แน่นอนค่ะ Sing Corporation นะคะ ซึ่งเป็น global partner นะคะ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนั่นเองค่ะ แล้วก็ 188ASIA นะคะ เว็บไซต์เกมกีฬาออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียค่ะ ร่วมกับผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย Verb มันฟินเวอร์นั่นเองนะคะ และร้านแห่งนี้นะคะ Dream Chill and Lounge Outdoor นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ กิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ เราก็จะมีการจับของรางวัลนะคะ จากผู้สนับสนุนหลักของเราด้วย โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ภายในงานค่ะ แล้วก็จะมีแฟชั่นนะคะ แฟชั่นโชว์สุดเซ็กซี่ของสาวๆ FHM Girl Next Door ปี 2015 นะคะ ก็รับรองว่าคงจะกระชุ่มกระชวยหนุ่มๆนะคะ และไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือมินิคอนเสิร์ตจากคุณฮั่นอิสริยานั่นเองค่ะ โอ้โห วันนี้นี่เรียกได้ว่ามันฟินเวอร์ รวมทั้งได้เชียร์ทีมที่เรารักด้วยนะคะ ก็อิ่ม หนำสำราญกันไปเลยโอเคเรามา ดูบรรยากาศสำหรับบูธแรกกันบ้างดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามซีมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่บูธผู้สนับสนุนหลักของเรานั่นก็คือสิงห์คอร์ปอเรชั่นนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าวันนี้มีบริการเครื่องดื่มจากสิงห์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของสิงห์เรานะคะ มีให้ enjoy อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มสิงห์ค่ะเบียร์คาเบิร์ดนะคะ หรือจะเป็นเบียร์สิงห์ค่ะผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานนะคะ อย่าลืม enjoy ไปกับสิงห์นะคะ ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เย้ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่บูธ188 เอเชียนะคะ เว็บไซต์เกมกีฬาออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็มีทั้งกิจกรรมให้ลงทะเบียนด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วย มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะจะให้ลงทะเบียนหน้างานนะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลนะคะ ภายในงานแล้วก็อีกอันดับที่2นะคะ ก็จะให้ลงทะเบียนนะคะในเว็บไซต์นะคะเว็บของเราอะค่ะใช่แล้วก็วันนี้นะคะจะมีเป็นโบนัสค่ะ คือถ้าสมมติว่าเติมเงินที่นี่นะคะ300 บาท จะได้บัตรโบนัสไปเลยอีก350 บาท แล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ของอื่นๆอีกในภายในงานนะคะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าแค่ลงทะเบียนเองนะคะ
อย่างเดียวค่ะใช่ลงทะเบียนวันนี้ก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมมาที่บูธ188 เอเชียนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่บูธผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย Verb มันฟินเวอร์นะคะ วันนี้ค่ะมีกิจกรรมอะไรมาบ้างคะ
ใช่สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเป็นผลิตภัณฑ์ของ Verb นะคะสำหรับอาหารเสริมสำหรับผู้ชายค่ะ มาแจกให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยที่วันนี้มาเชียร์บอลกันที่ร้านดีมมาค่ะนะคะ กติกาก็ง่ายๆเลยนะคะ แค่เข้ามากดไลค์แฟนเพจถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กไปที่ Verb มันฟินเวอร์แจกกันไปฟรีๆเลยค่ะ เพิ่มในเรื่องของความมันนะคะ ความอึดความทนนะ ให้ฟินเวอร์ได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นด้วย และของเราเนี่ยบอกเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ แน่นอน
ใครนะคะที่อยากจะฟินเวอร์นะคะ ก็ต้องมาที่บูธนี้ค่ะ เย้ แล้วตอนนี้นะคะก็มาอยู่กันที่บูธ Paint Free นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบ หลายลวดลายให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูหรือว่าแมนซิตี้นะคะ ก็มีให้เลือกหรือว่าจะเป็นสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็มี ซึ่งอันนี้ก็คือ paint ฟรีแล้วก็กลับบ้านแค่ล้างน้ำเปล่าก็ออกแล้วนะคะ มันเจ๋งก็ตรงเนี้ย
Solskjaer for Manchester United. Goal!
และตอนนี้นะคะงาน Red Army Big Match Party ของเรานะคะ ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ นี่อยากจะให้น้องๆทุกๆคนนะคะ ส่งเสียงเฮเพื่อที่จะส่งเข้างานกันดีกว่า พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะนับ1 2 3เฮ
แบบครอบครัวกันค่ะแล้วก็ยังเป็นการมอบความสุขให้กับแฟนๆนะคะ
คือว่าอย่างที่น้องซีบอกไปก็คือว่า ซึ่ง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จัดงานลักษณะนี้ก็คือเป็นปาร์ตี้ดื่มเบียร์นะครับ ในร้านอาหารดีๆนะครับ แล้วก็เชียร์บอลด้วยกันนะครับ
And Manchester United are still the champions. Manchester United are champions again. The trophy stays at Old Trafford for the fourth time in 5 seasons.
โอ้โห น่ารักสดใสมาก
So good, it's dripping out wood, get a ride in that engine that could. Got Batman robbing it, bang bang cocking it, Queen Nicki dominant, prominent.
ว้าว
It's mix, Moscato, it's frizz in the bottle, it's Nicky full throttle, it's all. Swimming in the grotto, we winning in the lotto, we dipping in the
และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าน้องซูกัสและน้องออมแอมค่ะ
Phone ringing, he slanging. It ain't karaoke night, but
ไม่มีเดี๋ยวเราใช้ไมค์ร่วมกันก็ได้ค่ะ โอเค ชื่ออะไรคะ
GND 04 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮันนี่ค่ะ GND 07 ค่ะ
ค่ะออมแอมค่ะ GND 10 ค่ะ
Girl Next Door 2015 The Trilogy Party เป็น episode 3 นะคะ The Grand Finale ก็คือรอบตัดสินของเรานั่นเอง แล้วก็จัดขึ้นที่ Thunderdome
The Winner ของเราคือใคร
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็จะมี
ปกติเนี่ยนะคะก็สามารถคนที่ไม่ได้บัตรในวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
อืม
และวันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสัก Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป ขอเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา คงไม่มีโอกาสเธอคงไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลาย ขอเสียงดังๆหน่อยครับ คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ดูจังหวะเน้นจังหวะเน้น
ก็แค่นี้ง่าย
ใช่ใช่แค่นี้แค่นี้ง่ายๆ
One two three four จ้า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 เอาถูกใจขอเสียงหน่อยป่ะ จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เพลงไม่หยุดไม่เลิกจริง พอพอพอ
โอเค
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
ครับผมก็ ขอเสียงให้น้องๆทั้ง3คนด้วยแล้วกันครับผม
จับเลยค่ะ อยากจะเห็นโฉมหน้า ยินดีด้วยนะคะ มีอยู่ 9 ลูกในประเทศไทยเท่านั้นนะคะก็ได้รับไป
Manchester United are champions again. The trophy stays at Old Trafford for the fourth time in 5 seasons.
และสำหรับวันนี้นะคะ Red Army Big Match Party ค่ะ ก็ต้องมีวันเลิกลานะคะสำหรับสกอร์ในวันนี้แมนยูปะทะแมนซิตี้ 0-0 ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นี่มินิคอนเสิร์ตมันมากๆ แฟชั่นโชว์ก็เซ็กซี่สุดๆไปเลยสำหรับงานนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีค่ะ นั่นก็คือ Sing Corporation 188ASIA เว็บไซต์เกมกีฬาออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชีย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชาย Verb มันส์ฟินเว่อร์ ชมรม Red Army Fan Club สถานที่จัดงาน Dream Chill and Lounge Outdoor และผู้จัดงานในครั้งนี้ค่ะ iMusicEntertainment และสำหรับ Red Army Big Match Party ครั้งหน้านะคะ จะพบกันระหว่างแมนยูและ เชลซีนั่นเองค่ะ และเราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะจาก Yesterday แล้วก็ฟิล์มมงกตด้วย รับรองครั้งหน้าสนุกมากแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ